เคล็ดลับสงบใจ มันมีคำสอนหนึ่งนะของพระพุทธเจ้าที่สอนไว้ว่า เวลาที่มีคนให้ของขวัญเราแล้วเราไม่รับอะของขวัญชิ้นนั้นอะมันก็เป็นของคนนั้นอยู่ดี มันหมายความว่าเฮ้ยเวลาที่มีคนโยนอะไรลบๆให้กับเราเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรับนะ เพราะว่าของของใครก็คือของของคนนั้น เขาก็ต้องรับผิดชอบมัน ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การกระทำ ความคิด ความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ มันออกมาจากตัวเขา มันก็คือของของเขา เขาก็ต้องรับผิดชอบมัน เราก็ต้องรับผิดชอบในของของเราด้วย เออ การที่คนคนนึงโยนอะไรลบๆใส่เรา การตอบโต้ที่ดีที่สุดก็คือ เรารู้ว่าสิ่งที่เขาโยนมาให้เราน่ะ มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นของเขา เราไม่รับสักอย่าง เรา เราเนี่ย คือผู้เลือก ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก เราเป็นผู้ที่ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่คำพูดของคนอื่น หรืออะไรลบๆที่เขาโยนใส่เรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ